เบื้องลึกใต้ผืนน้ำสีมรกตของจิ่วจ้ายโกวที่ซึ่งความงามจับใจ ซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่าขนลุก ทะเลสาบหลากสีสัน ดุจอัญมณีแห่งนี้ในมณฑลเสฉวนประเทศจีน ไม่ใช่เพียงแค่ภาพวาดจากธรรมชาติ แต่คือปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราดำดิ่งสู่ห้วงเวลาอันลี้ลับ นานมาแล้ว ชาวทิเบตพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบนี้ เล่าขานตำนานรักอันยิ่งใหญ่ ระหว่างเทพเจ้าภูเขาต้าเกอ กับเทพธิดาวัวหลัว พวกเขาเชื่อว่าต้าเกอมอบกระจกวิเศษแด่วัวหลัวเป็นของขวัญ แต่ด้วยความซุ่มซ่าม กระจกนั้นกลับหลุดมือ แตกกระจายกลายเป็นทะเลสาบ108แห่งที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ นี่คือเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น เป็นการอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ พวกเขาจึงจินตนาการถึงปาฏิหาริย์แห่งทวยเทพ นี่คือเศษเสี้ยวแห่งความรักที่แตกสลายพวกเขา แต่หลักฐานทางธรณีวิทยาศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในปัจจุบัน เปิดเผยความจริงอีกด้านหนึ่ง น้ำสีมรกตและฟ้าน้ำทะเลอันบริสุทธิ์เหล่านี้ เกิดจากการทับถมของหินปูน และตะกอนแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นผลจากกระบวนการทางธรรมชาติอันซับซ้อนที่กินเวลานับพันปี สภาพภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของจิ่วจ้ายโกวทำให้เกิดการก่อตัวของหินปูนที่เรียกว่าทูฟาซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดสีสันอันน่าอัศจรรย์ และน้ำที่ใสราวคริสตัล การแยกแยะระหว่างตำนานอันงดงามกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นี้ ชวนให้เราตั้งคำถาม อะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอดีต การอธิบายโลกด้วยตำนานและเรื่องเล่าปรัมปรานั้น มีคุณค่าอย่างไรในยุคที่ทุกสิ่งมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ หรือบางทีคุณค่าที่แท้จริงอาจไม่ใช่ความจริง แต่คือความหมายที่เรามอบให้แก่สถานที่นั้นๆต่างหาก